คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้าตัวปีศาจรุ่น ที แอล ห้าสิบสอง ตัวสองจังหวะของเราตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไปเลย มาครับผมสำหรับวิธีแรกนะครับเราจะมาประกอบใบบังหญ้านะครับเข้ากับตัวก้านก่อนเลย เราใส่ตรงนี้พอได้ตำแหน่งแล้วนะครับมันจะมีตัวเล็กตรงนี้ครอบลงไปเสร็จแล้วนะครับใช้น็อตใส่เข้าไปเลย ผมพอเริ่มตึงมือแล้วนะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับผมที่เป็นตัวใหญ่ ขันให้แน่น ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับผมหลังจากประกอบกับบังหญ้าเสร็จนะครับเราก็มาประกอบตัวก้านนะครับเข้ากับตัวเครื่องก่อนเลยนำกกหางนะครับเสียบเข้ากับด้านหลังเครื่อง ให้ชนแบบนี้ได้เลยนะครับผมทางเราจะมีน็อตไว้ให้สี่ตัวนะครับแบบนี้ เทคนิคนะครับนี่เราจะใส่น็อตตัวด้านบนฝั่งนี้ก่อน นี่เสร็จแล้วนะครับ งาตัวล่างต่อนะครับผม เทคนิคนี้นะครับควรนำไปใช้อย่างยิ่งนะครับผมเวลาประกอบตัวอื่นจะได้ง่ายขึ้นนี่ก็จะเข้าอัตโนมัติเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับนำหกเหลี่ยมหมุนเข้าได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาประกอบในส่วนของตัวประกับแฮนด์ก่อนเลยนะครับประกับแฮนด์ที่ให้มานะครับจะเป็นประกับแฮนด์ซิ่งนะครับยกสูงตัวนี้สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมง่ายๆข้างล่างเราจะมีให้มาแบบนี้แล้วประกอบตัวนี้ เข้าแบบนี้นะครับผมหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเรานำสปริงใส่เข้าที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำตัวนี้นะครับ ประกบเข้าหากันให้ทะลุแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาประกบใส่นี่ เอาเลยนะแล้วก็หมุนได้เลยแต่ถ้าเกิดเราจะใส่แฮนด์คลายหน่อยนี่ครับเราสามารถหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบนี่เลย นี่ เอาแค่แบบพอหลวมนี่ครับหลังจากนั้นเราก็ประกอบแฮนด์นะครับนะครับตัวคันเร่งนะครับจะอยู่ด้านขวาเสร็จแล้วนะครับผมทำแฮนด์ด้านนี้มาใส่ให้ชนกันตรงกลางนะครับอ่านี่ให้ชนกันแบบนี้ให้แฮนด์ทั้งสองตัวชนกันตรงกลางพอได้แล้วปุ๊บล็อกให้เลยล็อกได้เลยนะครับนี่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการประกอบเครื่องตัดหญ้า ที แอล ห้าสิบสอง ของเรานะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมใครที่สนใจนะครับเครื่องตัดหญ้าตัวปีศาจตัวนี้นะครับตะกร้าสายล่างครับผมไปจัดได้เลย
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly